ຂາດຜົວຂາດເມຍ ຈັກຈັກລະວະ
แสงเดือน
ເຈົ້າ ຄົນບັນໄດເຊີນ ດຽວເພື່ອນກູສາ
แสงเดือนเลย
ນັບຕັ້ງນີ້ຕໍ່ໄປ ເຄື່ອງທີ່ມຶງເອົາມາແຕ່ບ້ານນອກຂອງມຶງ ຊາເກັບເອົາເມືອເຮືອນມຶງສາ ເຄີໄປສີເມຍບ້ານນອກຂອງມຶງຫັ້ນ ພວກມຶງ ຢ່າມາຊອບບັກຫ່ານີ້ແໝ ມຶງຢ່າເດີ ເງິນກູຄືນກັບໄປເດີ
ເຈົ້າສຳໄດ້ເຈົ້າບໍ່
ຖ້າໄມ່ຕາຍຊະ ຜີມາສາບເທົ່ານັ້ນເລີຍຄັບ.
ພໍໄດ້ຟັງອັນເມຍເວົ້າ
ຜົວມາໝາຈະມຶງນີ້ ເສຍເມຍຫາແຕກຫຍັງນີ້
ພໍໄດ້ຟັງອັນເມຍເວົ້າ ມາວ່າເຈົ້າບໍ່ແມ່ນ ເວົ້າບໍ່ແມ່ນ.
ຢ່າຊິມາຈັບກູ ມືສະກົກຂອງມຶງ.
ໂອ້ຍ ອ້າຍເອີຍ ອ້າຍແສນຮັກ ແສນແພງຂະໜາດ ນ້ອງສັ່ງມາ ເວົ້າບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ກູຊິເວົ້າ ກູຊິວ່າຈັ່ງໃດມັນເປັນເລື່ອງຂອງກູ ແຕ່ສຳລັບມຶງ ກູບໍ່ໄດ້ເຊີນເດີ ເຊີນໜີຈາກເຮືອນກູສາ. ເຖິງເວລາກູໄປເອົາຜົວໃໝ່ໄປນອນນຳຜົວກູ ກູຊິຂໍບອກມຶງ ກູຊິໄປສ້າງຜົວໃໝ່ໃຫ້ມັນດີກວ່າມຶງ ໃຫ້ມັນແປງກວ່າມຶງອີກ ຈັກບໍ່?
ແສງເດືອນ ແສງເດືອນ. ແສງເດືອນ. ແສງເດືອນກັບມາກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ ໄດ້ຫົວໃຈຊິພັງມາ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ ໄດ້ຫົວໃຈຊິພັງມາ ປານໄຟເຜົາດອກຢູ່ມືທີ່. ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ກັບຄວາມຕາຍ ມັນມາຮອດໄທດີ ໜັກຫົວໃຈເທລະໜ້ອຍ ປານໄຟນັ້ນດອກພູເຂົາ. ໂອ້ຍ ຄິດໄປມາ ຄິດເຫັນແມ່ເຮືອນນອກຂອງທາງ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍເດ້ ຄິດໄປມາ ຄິດເຫັນແມ່ເດີ ຂອງເຂົາ.
แม่มาดาผู้เลี้ยงลำโอ้ โอ้ยกับเอ้ยกับน้องมาเรียนต่อกับบอกสายมาเรียนต่อ ในตอนนี้แม่ โอ้ยที่ได้ ที่เด็กเมีย กับของนั้น โอ้ยที่ได้เด้ที่เด็กเมียกับของนั้น กับลูกอ่อนกระดังสามี โอ้ยคงที่ถูกได้อันว่าใจ ที่เด็กเดบิดาเก่า โอ้ยหูบ่น้อง พอนี่มองว่าใครสาว โอ้ยนายละเด้อที่เด็ดเด้ โอ้ยแค่ ว่าตาลูกของพ่อลูกของพ่อ โอ้ยนายละน้องพอนี่ถามอาทิตย์ไป ละบาปได้โดตอนนี้ โอ้ยเวลาพูดมา เดือด โอ้ยเวลาพูดมา ดา ผู้เพียรแพ้ เรียกเรา ดู โอ้ยเดน้องพออยากตายตัวสามี ในคราวนี้ อีแม่ โอ้ ย จะเป็นกับข้าขอถามว่าบุญจะแก่จน บาดนี้น้องจะกิเห็นคุณแม่เจ้า ผู้รักเรียกแม่หลับกัน คิดไปมาเอ็นดูนะ คิดไปมาละเอ็นดูอ่อนน้อยบอกเงียบ ข้าน้อยอ่อน เจ็บหัวใจพ่อปันไก่ถึงคน ตอนนี้อยู่ว่าเป็น ตอนนี้ แม่ ແມ່ຢູ່ໃສ? ບຸນຈັນ ບຸນຈັນມີແມ່ ບຸນຈັນມີເມຍ ບຸນຈັນມີລູກສາມຄົນ ແຕ່ວ່າແສງເດືອນ ແສງເດືອນ ແສງເດືອນ ແມ່ ແມ່.
ບາດນີ້ຜູ້ຟັງເອີຍ ເຈ້ແວວຕາໝົດປັນຍາສູ້ນຳຜົວແພງເຈົ້າຄືວ່າສາແລ້ວ ໝົດປັນຍາຊິເວົ້າ ອຸກພໍໃຈແທ້ໆ ຊິເປັນບ້າໂລດນັ່ງເຫງົາ. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງພົບກັບເຈ້ແວວຕາ ພົບຜູ້ຂ້າ.
ລະມາວ່ານີ້ລະແມ່ເອີຍແມ່ ນິທານນີ້ມີສະໜັບໄປຫາ ພໍສັກທາງຈະມາເອົາ ຕາເອີຍນ້ອງ ເຫັນຫຼືສວຍຫາກຊິຮູ້ ຢູ່ໃນເລື່ອງບໍ່ລະສະແດງ ລະລອງນິທານໄປຊິແຈ້ງສະແດງກ່ອນນ້ອງຄຳຂາ ລະແຫ່ງດູເດັດເພັດມາຄອຍປະສານຢູ່ໃນເລື່ອງ ລະບໍ່ໄດ້ເຄືອງອະໄພໃຫ້ ບໍ່ຜິດໄປອະໄພກ່ອນ ລະແມ່ເອີຍແມ່ ມີບົດບາດບາງຕອນ ບົດລະຄອນບໍ່ມີ ຢູ່ໃນເລື່ອງຫາສະແດງ ນິທານເຮົາໃຫ້ຊິແຈ້ງຊິແຈ້ງ ແສງທອງພໍດອກພໍດີແດງ ລະມາເຕັມທີ່ແຕ່ສາວນາງ ຝ່າຍແລ້ວນໍຕາດອກ ລະຫົວໃຈນ້ອງນາງໄທຕົວ ຜົວຄົນດຽວເອີຍ ມາເອົາຕໍ່ ມາເອົາຕໍ່ ລະພໍ່ເອີຍພໍ່ ແຕ່ລະມັນກະຄິດພໍ ໂອ້ຍ ຟັງເອົາບ່າວພີ່ຊາຍ ລະບໍ່ຫຼາຍຊິຍ້າຍ ຊິຍ້າຍເຂົ້າມາຄວາມເປັນຜົວເມຍ ລະນັບແຕ່ທາງບໍ່ ບ່າວພີ່ຊາຍກະເຄີຍເວົ້າ ລະພໍ່ວ່າມີພໍ່ນັງເຈົ້າ ໂອ້ຍ ມານດາແກ້ວອີແອ และแม่เอ้ยแม่ อ้ายไผบังเคยบอกเบาจากตาต่ออีนะ และมาบอกมอบเมียมอบเมียแม่นั่นหากตายเป็นผี และอ้ายบ่มีคนใดอยู่เฮือนดอกนา จอย และจะลอยมานอนเหีย หัวใจ นั้น บ่ซอย ซื้อ และพ่อแม่เอ๋ยมีเงินแสนมีเงินหมื่น และบ่คือไทยเก่าจากต่างตัวบ่จริง และสาวแล้วนะ และอยู่เดียวนี้เห็นที่มาบ่มีเป็นเด็ก และได้ยินความจากข้า กล่าวมา ดอกสาวตัวบ้า และมาแม่ยายน้องคน เคยมา เบา
สบายดีเด้อสบายดีเด้อว่าทุกคนทุกคนเด้อที่เขาดูเขาส้มตอนแจ้ง
และมาแม่ชาย
สบายดีเด้อน้องนาตีทั้งหน้าทาพ่อเขาเด้อ
โอ้ย เขาจะมา โอ้ย
ลำอยู่บ้านค้อนไหลเด้อลำอยู่บ้านค้อนไหลนครปากเซ่
ตา แต่ละ
วันนี้ลำอยู่บ้านค้อนไหลนครปากเซ่เด้อ
เขาจะ
ทีมงานมันไม่ใจเกินร้อย
ตา แต่ละ
ฮับใส่พี่น้องชาวนครปากเซ่
บัวลอ
บุญประจำปี3คืนซ้อนพี่น้องรับเลือกพุทธ3คืน
ย ไปนะ
คืนที่1ก็คือวันใหม่ใจเกินร้อยคืนที่ 2ก็แม่นเพชรนำบาหมอลำเลือกคณะเพชรนำหนึ่งคืนที่ 3คณะเพชรพันล้าน
โอ้ ยโอ้ ย พี่น้องเอ้ย10 ปีไปตั้งแต่ได้ร่วมกับผัว บอกเคยมีแนวคิดต่างหลังคือว่านี้ นับตั้งแต่ย่ายเฒ่าเขามามั่นใจเป็นตามสะตัว ได้จิตใจกวยเบิ่งบางบ่คือกีดอกเกาหลัง เพราะว่าไปบ้านใต้เขาก็บอกไปบ้านเหนือเขากระซา ว่าแม่ย่ายคนที่มาเป็นแม่ไอไพวัน เป็นพี่น้องปองปายของเราแต่ถ้าว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของไอไพวันเป็นยังไอไพวันจึงยอมรับพ่อแม่ของตัวเองบ่ได้ มันแบบนี้เสียแววตาอยู่กับเขาเลยคนเจ็บมองเจ็บใจในจังใดถ้ามาวันหนึ่ง แววตาน่ะตกทุกข์ได้ยากขึ้นมาบ่มีเงินมีทองคือปัจจุบันนี้ แล้วผัวของแววตาเฮ็ดแบบนี้กับแววตาแววตาจะอยู่ในจังใด บ้า มันแท้แท้บ่มันแม่นแท้บ่คอยได้ยินคนเบาคนกันสมาบ่มวนจิตมวนใจคนละเป็นเงาเงาเป็นซึ้งซึ้งสิเป็นบ้าคือแต่น้ำผัวนี่แหละคอยว่ามื้อนี้เป็นจังไดก็อย่าคอยสิขึ้นไปหาผัว สิไปยวงเอาความเบาความบาของเราหรือว่าสิแม่อีหลีบ่อีแม่อีแม่คันแม่อีหลีคอยก็ฮับบ่ได้ดอกคันสภาพแบบนี้คอยเห็นแล้วเว้ากับแม่ใหญ่คนนั้นถ้าหากว่าแม่ใหญ่คนนั้นมาขอทาน
มาขอเงินอีหลี มันก็สิເປັນສະຖານໜຶ່ງ ຖ້າເປັນແມ່ຂອງຕົວເອງແລ້ວມັນແຮງເກີນໄປໂພດແລ້ວ ເຂົາວ່າກໍຮັບບໍ່ໄດ້. ມື້ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດກໍຢາກຊິຂຶ້ນໄປຫາຜົວເບິ່ງກ່ອນນະ. ຈານດົນຕີ ມາຈວດເບິ່ງຈັກບາດແດ່ ເບິ່ງເປັນຈັ່ງໃດ ຄືນອນເບິດແຫຼະ. ມາ ບາດນີ້ລຸກມາຈວດຈັກບາດ ຈັກໜ່ອຍຊິນອນປະກັນບໍ່ໄດ້ເນາະ ອີແມ່ເນາະ. ມາຢູ່ໂຍກຟ້ອນນຳກັນເດີ. ແມ່ ເຮີ້ຍ ເບຍເອົາເຂົ້າອີແມ່ ເອົາເຫຼົ້າໃສ່ບາດນີ້ ສວດໆ ສວດໆ. ລະນ້ອງຂໍຢືນຂ້າງ ຮັບປາກຜົວມາຄົນບາງ ໄປກັບໄປ ບໍ່ໄປທາງ ຮັກເປັນຄົນຊົ່ວຄົນຟັງ ສູ້ຊ່ອຍກັນໄປທຸກກ້າວ ສຸກຫຼືເສົ້າເປັນຫົວໃຈເດີ ຮັກເດີໄປໃຫ້ອາຍ ໄປເຂົ້າໃຈບໍ່ໄປສົນ ລະລວຍຫຼືຈົນບໍ່ສຳຄັນ ເຮົາຮັກກັນເດີ ກໍພໍແລ້ວ. ມາເດີ ມາເດີ ມາຈວດນຳກັນເດີ.
ส่ ย ส่งไฟให้แก่แรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หัวฟ้าน้องหักอาย เพื่อจากใจ ขอแรงใจแก่ มาเธอยังบ่ยาวมาเธอยังบ่ยาวเรามีการแม้กันตลอดไป มาใจมุ่งมั่นแต่น้องอยู่ข้างหลัง บ่ได้บังคับเฮา ฮักของเฮาบ่ให้คนแย่ง ฮักของเฮาอายอย่าคนแย่ง แรงใจแรงแรง ไปเด้อ
ສ່ຽວ ສ່ຽວໄຫວເອີຍ ບັກຫ່ານີ້ໄປຕາຍທາງໃດເນາະ? ໂອ້ຍ ຄູ່ມື້ສຸເວັນກິນແຕ່ເຫຼົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍເມົາ. ໃສວ່າໄປຢູ່ສະວິດເຕີແລນ ເງິນຄຳລ່ຳລວຍເປັນແສນ ເປັນຫຍັງຈັ່ງເປັນກັບມາ ຕອນໄປໄດ້ດອງ ແສບອົກຍົກສູງເຂົ້າທ່າ ກຸດບາຍຜົວເກົ່ານາ กลับมาเฮ็ดหยังพุทนา โอ้ย บอกไปหลายกระพวกบ่ได้พี่น้อง <laughs> เมา โอ้ย เสียหัวแล้วพี่น้องเลยพี่น้องเมื่อนี่กินแตะเรา บักหาหอยก็จักไปจังไหน
โอ้ยมึงโจมอีหยังบะ
โอ้
กูก็เมาฟังกูน่ะเว้ย
โอ้ บอกว่านี่ครับข่อยไม่เมา
โอ้ยคนเมามาเลิกไม่ได้อยากเท่านั้นเด้
โอ้เจ้าครับ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงอยากมึงก็ไข่อยู่หรอกูมีเมียนอนนั่งกูนี่ตีอยากนั่งไว้จะหาแต่เด็ก
นี่หาก็ยัง ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดเล่าขึ้นมานอนน้ำเมียเมียก็บ่ให้ใกล้ไปได้เดี๋ยวนี้เจ้า
แสดงว่านอนคนละบ่อนละบ่นี่
คนละบ่อนแล้วก็มึงกินเหล้าเมาเลยทุกมื้อเลยล่ะ
โอ้ยสมน้ำหนามึงดิมีเมียก็บ่ได้นอนนั่ง
คนบางคน บ่ได้เกิดมาเพื่อหาคน
โอ้ย
เขาเลยอยู่ไปของเขา เขาเลยบ่มาเฮาจอ
บ้าที่เขาสิว่า
อยากจะนอนเงียบกันแล้วหาไอ้สุดต้องเพิ่นยังว่า มันแม่นอยู่บอกว่า
มันก็แม่นอยู่หรอก
ไอ้ไพบ้าน
แต่ว่าคนเมา
ไอ้ไพบ้าน
แน่
เอิ้นเฮ็ดจังบ่
มื้อนี้กูไปตีไก่มาตั้งแต่เว้นเถอะนอมื้อนี้นอ
โอ้ย เมียกูเอิ้นหาแล้วเชียว
โอ้ยเอิ้นหากะยาหัวมันเถอะ
ไปกินมาตั้งแต่สายตีไก่ได้บ่จักมื้อนี้เลี้ยงมาตั้งแต่กลางบ้านเป็นตาหนายครับ
ตีไก่ก็เสียแล้ว
ตีไก่เสียก็กิน
เสียก็ตี
เล่นกุ้งปลาเสียก็กินเล่นบักหอยเสียก็กินโอ๊ะ
ไอ้ไพบ้าน เป็นจังไดอ่ะ
และ
ห่วย เป็นจังไดเป็นจังไดเมาแห้งบ่หอยเป็นจังไดคือบ่เบิ่งกันแน่นี่
โอ้ยเสียวข่อยมันบ่ได้เมาแห้งกับมันเมาไว้แล้วนี่มันสิตายเพราะแห้งแล้ว
เมียกูบ่ได้เชียว
ฮะ
เมียกูบ่
บ่ อีแม่เมีย
อีแม่เมีย
อ่า
เฮา
เอ้า อันนั้นที่บ่เจอมาลูกของเมียเจ้าของบ่นี่
มื้อนี้ว่าสิมาขอเงินไปในเฒ่า
ขอเงินไปใส่
เออ
ตีไก่แล้วตีไก่มื้อนี้ก็เสีย
เมื่อวานนี่ก็เอาไป30ปลายล้านแล้วมันบ่ทันได้พอ
โอ้ย30ปลายไปเด็กใกล้คู่เดียวกับเบิร์ดจอยอีกไงยังบัก
ไก่ผู้เดียวก็บ่จะได้เฒ่า30 ล้าน
เอาอันนี้เงินคำส่วนนี้มันก็ลอยล้อไปคือกันการใช้การจ่ายเงินคำก็ต้องประหยัดคือใส่บาทสังสร้างกำไรได้รายเสียช่วงนี้เงินกับบ่เขาธุรกิจกับบ่แลน
เจ้
เจ้ากินแต่เหล้าเมาตั้งแต่เบียร์ตีตั้งแต่ไก่เขาตั้งแต่บ่มวย
จัก
แบบนี้คอยว่ามันบ่อยากโอเคได เงินน่ะก่อนมันสิมีก็ต้องหาถ้าบ่หามันก็บ่มีได้เท่า
เฒ่าเอ้ยอันเงินเศร้า30 ล้านมันขนมาแข่งจะบ่ร่วงดอกค่อยว่านั่นน่ะเฒ่า
ມັນກະແມ່ນຢູ່ດອກ ເລື່ອງເງິນເລື່ອງທອງນະ.
ແມ່ນຫຍັງມາ
ແຕ່ວ່າ
ຮະ?
ຂ້ອຍມັນບໍ່ມ່ວນໃນຈິດໃນໃຈເສຍເຖົ້າ.
ວ້າຍ
ເຈົ້າຮູ້ຈັກບໍ່ 2-3 ວັນນີ້ຂ້ອຍມີຕັ້ງແຕ່ນອນບໍ່ຫຼັບ ຂັບບໍ່ມ່ວນ ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍຈ່ອຍຂຶ້ນ ຈ່ອຍຂຶ້ນ ຈະເຫັນບໍ່ນີ້?
ໂອ້ຍ ສະເພາະເນາະ.
ເອົາ ເຈົ້າມີເລື່ອງອີ່ຫຍັງຂັບມຸກຂັບໃຈ ເຈົ້າເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງເບິ່ງດູ ຫຼືວ່າເປັນນຳຂ້ອຍໄປກິນເຫຼົ້າເມົາສຸລາໄປກິນໄກ່ດູນີ້ບໍ່?
ມີເລື່ອງຂ້ອງມົກຂຸ້ນໃຈແນວໃດ ເຈົ້າກໍມາລະບາຍອອກມາເວົ້າສູ່ຟັງ.
ກໍມີສ່ວນຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າໃຊ້ເງິນໃຊ້ຄຳເສຍນະ ມັນກໍບໍ່ປັນຫາດອກ ເງິນຄຳຂອງມັນຂອງນອກກາຍ ບໍ່ມີເຮົາກໍຫາເອົາໃໝ່ ຂໍຕັ້ງແຕ່ສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ແໝ ຂອບໃຈອີ່ຫຍັງອີກ?
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຂ້ອງຈິດຂ້ອງໃຈອັນໜຶ່ງ.
ແນວໃດດຽວນີ້ເຈົ້າເວົ້າອອກມາສູ່ຂ້ອຍຟັງເບິ່ງດູ
ມັນເປັນ ເວົ້າສູ່ເຈົ້າຟັງ. ແຕ່ວ່າຄັນຂ້ອຍເວົ້າສູ່ເຈົ້າຟັງ ເຈົ້າກໍຕ້ອງເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງເດ້ລະ.
ເຖົ້າເອີຍ ເອົາກັນມາ 9 ປີ 10 ປີ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍປິດບັງອີ່ຫຍັງເຈົ້າເລີຍເຖົ້າ. ເຈົ້າຈະພູດຫຍັງ ຂ້ອຍບອກເຈົ້າຟັງເບິດ.
ຈັກແລ້ວ ຢ້ານວ່າມີແນວບັງໆເບິ່ງໆຢູ່ຊັ້ນດອກ ຂ້ອຍວ່າ. ດຽວນີ້ນະ ອ້າຍ ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້າວ່າ ແມ່ໃຫຍ່ຄົນທີ່ມາມື້ນັ້ນນະ ກັບພວກກະລອກປອກແປກອັນນັ້ນ ແຕ່ງໂຕຄືບ້າຄືບ້ອງກັບປານນັ້ນ
ສ່ຽວ ສ່ຽວ
ແມ່ນຄົນແບບໃດ ເຈົ້າຮູ້ຈັກກັບເຂົາຊະບໍ່ອ້າຍ?
ເຈົ້າຄືຈະໄປຫຍຸ້ງເລື່ອງພວກອັນສົກກະປົກພວກອັນນັ້ນເຖົ້າ ເຈົ້າຊິມີເລື່ອງອີ່ຫຍັງ ເຈົ້າຊິເອົາເລື່ອງພວກນັ້ນມາເວົ້າອີ່ຫຍັງເຖົ້າ?
ໂອ້ຍ ມັນກໍບໍ່ມ່ວນໃນຈິດໃນໃຈເດ້ ຂ້ອຍວ່າແມ່ໃຫຍ່ຫັ້ນມັນກໍເປັນຕາລຸໂຕນເດ້.
ອ້າວ ຊິໄປໂຕນໄດ້ອີ່ຫຍັງ ລາວຄົນຂໍທານແຫຼະ.
ເບິ່ງແລ້ວແນ່ ທຸກໆຍາກໆ ສິ້ນຂາດໜ້າຜ້າຂາດຫຼັງ ເປັນນຳເຈົ້າເວົ້າຮ້າຍເວົ້າຫຶ້ງນັ້ນແຫຼະ ມາຂໍທານລາວກະ ຄົນມາຂໍທານນະ ເຮົາກໍເອົາໃຫ້ດີໆເຮີ້ຍເຖົ້າ 10 20 ພັນ ເສຍ 50 ແສນໜຶ່ງກໍເອົາໃຫ້ ເຈົ້າຈະໄປໃຫ້ດ້ວຍຄວາມປ່ອຍຄວາມດ່າ ລາວກໍບໍ່ຢາກເອົາຊະຕົວະ ເອົາເຂົ້າໃຫ້ລາວກິນກໍໄປຈັບແດກສົບແດກປາກລາວ ແບບນັ້ນມັນກໍບໍ່ຖືກໃດ ຈັ່ງວ່າຂ້ອຍຮູ້ໂຕນ ຄັນວ່າແມ່ນພີ່ແມ່ນ້ອງເຈົ້ານະ ຂ້ອຍກໍຊິເອົາຮັກເອົາມາລ້ຽງມາເກືອ ເອົາມາເບິ່ງມາແຍງ ບົວລະບັດພັດສີຊັ້ນເດ້. ຄັນວ່າບໍ່ແມ່ນພີ່ແມ່ນ້ອງ ຂ້ອຍຍັງຢາກເອົາເງິນນີ້ 10 20 ລ້ານນຳໄປໃຫ້ລາວຢູ່ໃສບ້ານລາວເຈົ້າ.
ໝາຍຄວາມວ່າຄັນວ່າເປັນພີ່ເປັນນ້ອງເຈົ້າຊິເອົາມາລ້ຽງບໍ່?
ເອົ້າ ແຮ່ງພີ່ແຮ່ງນ້ອງກໍແຮ່ງເອົາມາລ້ຽງຊັ້ນຕົວະ. ພີ່ນ້ອງຜົວຄືພີ່ນ້ອງ ກໍສ່ຳຄົນໃນເຮືອນດຽວກັນ. ພີ່ນ້ອງຂອງຂ້ອຍກັບພີ່ນ້ອງຂອງເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເຈົ້າກັບພີ່ນ້ອງຂ້ອຍຊັ້ນຕົວະເນາະ.
ເບິ່ງຕິລູກ ເບິ່ງຕິລູກ ສົງໄສເມຍມັນຊິເປັນໃຈດີແຫຼະ ຮັກເປັນມຸມຄວາມຈິງລາວ ລາວຊິຮັກທີ່ລາວ
ລາວຊິໂຕສົງສານ
ລາວຮັກມຶງອີ່ຫຼີແຫຼະ ລາວຈະບໍ່ຢາກເອົາແມ່ມຶງມາລ້ຽງ.
ພີ່ເຖົ້າເອີຍ
ເອົາວ່າຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ເຈົ້າເອົາກັບຂ້ອຍມາກໍ 9 ປີ 10 ປີ ຂ້ອຍກໍມີເລື່ອງໃນໃຈຢູ່ດອກ ວ່າຊິບອກເຈົ້າ.
ເອົ້າ ເຈົ້າມີເລື່ອງອີ່ຫຍັງບໍ່ໄດ້ບອກຂ້ອຍຊະບໍ່ນີ້ເຖົ້າ?
ບອກໄປ
ຂ້ອຍໃນໃຈຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມເອົາກັບເຈົ້າ ອັນຄັນເຈົ້າວ່າ ອັນຍັງເຖົ້າໆທີ່ມາມື້ນັ້ນສາມສີ່ຄົນ
ບອກໄປໂລດ ເຂົາຊິຮັບແລ້ວ ເຂົາຊິຮັບແລ້ວ.
ເມຍມຶງຊິຮັບ
ແລ້ວ ເຖົ້າເອີຍ.
ກູດີໃຈ.
ວ່າຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ແມ່ມຶງເຖົ້າທີ່ມາມື້ນັ້ນນະ ກໍເປັນແມ່ຂອງອ້າຍຕົວະເຖົ້າ.
ຮະ?
ແມ່ຂອງອ້າຍ.
ເປັນແມ່ຂອງອ້າຍເອງຊະບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີຕິ?
ໂອ້ຍ ກໍແມ່ນຄັກປານຫຍັງແຫຼະ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນຄັກປານຫຍັງເລີຍ.
ຕິໂຕ ບັດສອງສາມຄົນນັ້ນເດ ຈະເປັນໃຜຊັ້ນ?
ອັນນັ້ນກໍພວກປ້າພວກລຸງ.
ພວກປ້າພວກລຸງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນບໍ່ຜົວຈ໋າ?
ໂອ້ຍ
ຄັນເຈົ້າຊິມາເປັນຕາແພງແຕ່ປ້າ
ອ້າວ ດີໃຈແຮງ ຖ້າບໍ່ບອກວ່າແມ່ນາ ມາຫາສູ່ຜົວຈະລົງປານ ແອວຫັກເລີຍ
ເປັນຈັ່ງໃດ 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 ເປັນຈັ່ງໃດ
ເອີ
ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດນະ?
ສ່ຽວ ເມຍມຶງຢຽບແອວໃຫ້ມຶງວ່າມັນເຈັບແອວ.
ເຈົ້າຢຽບເຮັດຫຍັງນະເຖົ້າ? ໂອ້ຍ
ປາດຕິໂທ ປາດຕິໂທ
ເອີຍ ແພງແທ້ເຖົ້າ.
ບໍ່ຫັກລະບໍ່ນະ?
ຍັງຄືເກົ່າຢູ່ດອກ ຄັນວ່າມັນແຂງມັນຊິຫັກໂລດ ມັນລົງພັກມັນແຂງ.
ເຖົ້າ ຄັນຊິຈະໄປເອົາມາລ້ຽງ ໃຫ້ບັກຫອຍກຽມລົດໄປເອົາທີ່ລະເຖົ້າ.
ກຽມລົດຕິ?
ເອີ.
ມີແຕ່ກູຊິກຽມລົດ ຮອດໃດມາໃສ່ມຶງຫັ້ນ.
ອ້າວ
ໄປຈີ່ທີ່ມຶງຈັກລະບໍ່?
ແປກແທ້ເດ້ກູວ່ານີ້
ຄືວ່າໄປວ່າ
ໃຊ່ ແຕ່ວ່າຄັນເປັນອີ່ແມ່ຂ້ອຍ ຄັນວ່າເປັນຍາດພີ່ນ້ອງຂ້ອຍ ເຈົ້າຊິເອົາມາລ້ຽງນະເຖົ້າ.
ມຶງກໍໂງ່ປານນັ້ນຕິ? ມຶງຮູ້ຈັກບໍ່ ຕົວະເອົາຄວາມເວົ້າຂອງມຶງ ຕົວະເອົາຄວາມເວົ້າຂອງມຶງ ວ່າມຶງມາຊິຈັກຊື່ຕໍ່ກູບໍ່ ມຶງຊິເປັນຄົນດີແທ້ບໍ່?
ເສຍ 5 ບາດ.
ເສຍແຮງ ກູຮັກກູແພງມຶງ ເງິນທອງເທົ່າໃດກູທຸ່ມເທໃສ່ກັບມຶງບໍ່ເຫຼືອ ມຶງເຂົ້າໃຈບໍ່? ມຶງເປັນຫຍັງຈັ່ງວ່າ ຄົນມາຕ້ອງກູເປັນເມຍ.
ອ້າວ
ເຈົ້າຄືເວົ້າແບບນີ້ເຖົ້າ?
ກູນີ້ເປັນເຈ້ແວ່ນຕາ ມີເງິນມີທອງມາກມາຍກ່າຍກອງ ບໍ່ມີໃຜມາດູໜ້າພາປຽບກູແບບນີ້. ມຶງສະມາກ້າໃຜລະເກີດຢາກຄໍມຶງສະມາບັກຫາ.
ໂອ້ຍ ສົມກັບເພິ່ນຮັກເພິ່ນແພງກັນ ສຸດທ້າຍຊິຂ້າກັນອີກ.
ຂ້ອຍເຮັດເປັນທຸກຢ່າງເພື່ອເຈົ້າເດ້ເຖົ້າ.
ເພື່ອກູ.
ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າຜູ້ດຽວເດ້ເຖົ້າ.
ບໍ່ແມ່ນເພື່ອນາງຫາມືບໍ່?
ຂ້ອຍຈົນກ້າສາມາດຖິ້ມຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຖິ້ມແມ່ ຍ້ອນຮັກເຈົ້າເດ້ເຖົ້າ ຮັກເຈົ້າຜູ້ດຽວ.
ໜີໂລດ ໄປໂລດ.
ຕາຍຕໍ່ໄປ ສົມ
ໄປໄປ ມຶງສະກາດທີ່ມຶງບອກມຶງຮັກກູ ກູນະເປັນພຽງເມຍ ບັກຫ່າຜົວ
ກະເປັນເມຍ
ເມຍ ຄຳວ່າເມຍ ຄຳວ່າເມຍ
ເມຍ
ເມຍ ເມຍ ເມຍ
ກະເປັນເມຍ.
ຢາກບອກວ່າເປັນແມ່ ແມ່ນັ້ນນະ ມຶງຊິໄປຫາຊື້ 10 ປະເທດ 10 ຮ້ອຍຊາດ ມຶງກໍບໍ່ຊື້ໄດ້ ແມ່ ເຂົ້າໃຈບໍ່ຄຳວ່າແມ່?
ແມ່ນຄວາມເຂົາໄດ້ສ່ຽວ.
ມຶງສະມາຊົ່ວແທ້ ກູນີ້ມັນເມຍ ຫົວຕ້ອງຕອນມັນເປັນຜູ້ອື່ນ ປາກມຶງເອົາຜົວໃໝ່.
ມີເງິນ 800 ລ້ານ ຖືກເລກຖືກເວນນີ້ ໄປຊື້ແມ່ບໍ່ໄດ້ແນ່ສ່ຽວ.
ອ້າຍບໍ່ມີໃຜ ອ້າຍຮັກເຈົ້າຜູ້ດຽວ ເຈົ້າຜູ້ດຽວ.
ມຶງຮັກກູຈົນສາມາດຖິ້ມພໍ່ຖິ້ມແມ່ ຖິ້ມອ້າຍຖິ້ມນ້ອງ ແບບນີ້ກູກໍຮັບບໍ່ໄດ້ໂວ້ຍ. ມຶງບໍ່ແມ່ນຊົ່ວທຳມະດາ ມຶງໂຄດຊົ່ວ ໂຄດເລວມຶງຫັ້ນ.
ເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດ ເຈົ້າຈັ່ງບໍ່ໄປຢູ່ສະວີ
ບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ວ່າຕິ ໂດດລົງຂອງໄຫຼຕາຍໄປໂລດ.
ໂອ້ຍ ຊິໄປຢູ່ຂອງມັນໜາວ.
ໃຊ່ ຂ້ອຍນີ້ຈາກເຈົ້າກໍອາຍບໍ່ດີ ອາຍບໍ່ດີ ອາຍມີແຕ່ເຈົ້າຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ດີແລ້ວຕິ
ອາຍ
ບໍ່ດີ ກູຊິເອີ້ນຄົນມາຢຽບຄໍມຶງຖິ້ມເລົ່າບໍ່ດີເຖາະຕິ ມຶງຊິທົນຕີນກູໄດ້ບໍ່ນີ້ ມຶງຊິທົນໄດ້ບໍ່? ປາໂທ ປາໂທ ພາສາກູເປັນລູກເປັນເມຍ ກູມີເງິນມຶງກໍຮັກກູ ບາດກູມີເງິນມຶງກໍຊິເຕະຖິ້ມ ພໍ່ແມ່ມຶງຍັງລະຖິ້ມໄດ້.
ໂອ້ຍ
ຄັກບໍ່
ຟັງ
ມຶງຕັ້ງໃຈມາຕົວະກູ.